รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงหลวงพ่อทันใจเนี่ยทุกคนจะนึกไปถึงที่พระธาตุเชียงคำแต่น้อยคนมากที่จะรู้ว่ายังมีพระทันใจอีกหนึ่งองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลย การบูชาพระธาตุถือเป็นการค้ำดวงและชูดวงตัวเองให้สูงขึ้นนั่นเอง
ครับ
ยันที่มีอานุภาพของปู่เพชรฉลูกันเนี่ยจะหนึ่งป้องกันพูดผีปีศาจ
อืม อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือเสริมหนุนดวงบารมี
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะชอบทางเลขยันคาถา
อือฮึ
คุณต้องสำเร็จยันตีคุณอยากจะเป็นโหราตั้งศาลคุณต้องสำเร็จยันตี
อืม อืม แล้วตอนนี้นะครับเราสองคนได้อยู่ที่วัดพระธาตุแล้วนะครับ อย่างที่ด้านหลังของเรานั่นคือพระธาตุเจดีย์ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามที่สุดในจังหวัดตากนะครับ
ครับผม
แล้วศิลปะด้านหลังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆพม่านะครับต้องเล่าย้อนกลับไปพี่เอกว่าเมื่อศตวรรษที่ 18 นะครับเจ้าอาวาสองค์เก่านั่นคือพระอาจารย์ทองอยู่นะครับท่านได้จำลองเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่ามาไว้ที่นี่นะครับเจดีย์ชเวดากองเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น1ใน5มหาศักดิ์สิทธิ์ของประเทศพม่าเลยครับท่านจำลองเจดีย์ชเวดากองเนี่ยครอบเจดีย์องค์เก่าไว้
ครับ
และท่านก็ได้สร้างสถูปเจดีย์อีก 16 องค์เนี่ยรายล้อมเจดีย์องค์ใหญ่ไว้นะครับและได้สร้างมณฑปพระพุทธเจ้าอีก 16 พระองค์เนี่ยรายล้อมเจดีย์องค์ใหญ่ไว้เช่นกันนะครับและที่สำคัญเป็นเจดีย์ประจำปีเกิดของปีมะเมียหรือปีม้านั่นเองต้องถามอาจารย์เอกว่า พื้นดวงของคนปีมะเมียเนี่ยเป็นยังไงเราจะได้รู้ว่าการทำบุญยังไงให้เสริมดวงคนปีมะเมีย
ก่อนอื่นเราต้องทราบกันก่อนว่าหลักโหราศาสตร์เนี่ยคนปีมะเมียจะมีดาวแห่งความสุขความสำเร็จในตำแหน่งของราศีมิถุนและได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาอุดเขาเรียกเป็นมหาอุดเล็กๆมหาอุดจา
อืม อืม
วิราชเนี่ยตำแหน่งเนี้ยจะทำให้ดาวพฤหัสดวงเนี้ยในดวงชะตาเนี่ย มีบุญมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจวาสนาสามารถหนุนนำคนปีมะเมียให้ประสบความสุขความสำเร็จได้คนปีมะเมียเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถเป็นครูอาจารย์นำไปเป็นโค้ช
อืม อืม อืม
นำไปจัดอบรมจัดสัมมนาถ่ายทอดวิชา
อืม
ให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นคนปีมะเมียอีกนัยยะหนึ่งก็สามารถพูดได้ว่าคนปีมะเมียเนี่ยนำความรู้ความสามารถมาพูดมาต่อ
อืม
มาสร้างทรัพย์จากวาจาเรียกวาจาบังเกิดทรัพย์ได้ครับเพราะฉะนั้นคนปีนี้อย่าขาดการทำบุญการเสริมดวงชะตา
ครับ
โดยเฉพาะการมาไหว้พระธาตุประจำปีเกิดเนี่ยใช่ไหมครับอาจารย์เอ็ม
อืม อืม ใช่ทุกครั้งที่คนดูดวงกับเอ็มเนี่ยเอ็มก็จะแนะนำว่าทุกครั้งที่ดวงชะตาตกต่ำหรือดวงแตกนะครับต้องดาวนพเคราะห์
ครับ
นะครับหรือทำอะไรติดๆขัดๆเนี่ยการบูชาพระธาตุถือเป็นการค้ำดวงและชูดวงตัวเองให้สูงขึ้นนั่นเอง
ครับ
ที่นี่ทุกปีนะครับในเดือน9นะครับจะมีพิธีการขึ้นพระธาตุกันนะครับคนจังหวัดตากเนี่ยจะทำพิธีการห่มพระธาตุนะครับบูชาพระธาตุในเดือน9กันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นงานที่ใหญ่ประจำจังหวัดจริงๆในการทำพิธีบูชาพระธาตุ
อืม อ่า ใช่ การเอาห่มผ้าพระธาตุเนี่ยอานิสงส์แรงมากนะฮะสามารถพลิกดวงชะตาให้กลับร้ายกลายเป็นดี
อืม อืม
สามารถบรรเทาความทุกข์บรรเทาความโทษบรรเทาความภัยให้ประสบความสุขความสำเร็จได้สำหรับทุกราศีเลยนะครับคนพุทธเนี่ยทุกราศีเลยทำบุญเนี่ยดีมาก
อืม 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 พี่เอกอย่างที่เราได้ทราบกันว่าถ้าพูดถึงหลวงพ่อทันใจเนี่ยทุกคนจะนึกไปถึงที่พระธาตุเชียงคำที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแต่น้อยคนมากที่จะรู้ว่ายังมีพระทันใจอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลยนั่นคือพระทันใจที่วัดบรมธาตุจังหวัดตากนั่นเองนะครับ
อืมครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะบอกว่ามีอายุมากกว่า200ปีนะครับแล้วมีตำนานการสร้างว่าพระทันใจเนี่ยพวกชาวบ้านเนี่ย เหมือนเขารวมตัวกันแล้วสร้างพระทันใจเนี่ยสำเร็จภายใน1วัน
ครับ
นะครับจึงมีอานิสงส์ในการขอพรเนี่ยสำเร็จเร็วทันใจ
ป้าอยู่ที่นี่นะ ถ้าขออะไรก็ได้ดังใจดังชื่อหลวงพ่อทันใจอะเนาะขอได้ทุกอย่างละค่ะ เรื่องโชคลาภเรื่องเจ็บป่วยอะเนาะไม่สบายก็มาขอพรจากท่านให้หายป่วยได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องไม่สบายใจหรือว่าอะไรต้องการหาที่พึ่งทางใจเนาะก็หลวงพ่อทันใจเนี่ยนะคะก็สามารถบรรเทาความไม่สบายใจของเราได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องการขอพรอะไรเงี้ยก็คือโดยส่วนมากที่คนที่เขามาขอเขาก็จะสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะคะภายในระยะเวลาที่เขาได้กำหนดไว้เหมือนกันค่ะ
ศรัทธาที่เขามาขออะไรก็ได้สมดังใจนะคะ เรื่องที่ดินขายที่ดินขายบ้านหรือหน้าที่การงาน
นะครับพี่เอกการขอพรมีเคล็ดลับไหมในเรื่องของการขอพร
ที่การขอพรเทพเทวดาหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยนะอย่างแรกเลยเราต้องโฟกัสเราต้องตั้งใจเราต้องมีสมาธิ
อืม ครับผม อืมครับผม
อย่าขอพรแบบหว่านแห
อืม
อย่าขอเพื่อการงานการเงินความรักอย่างนี้ไม่เอาโอกาสสำเร็จมันยากเพราะฉะนั้นเราขอพรให้ตรงไปเลยเข้าเป้าหมายไปเลยว่าเราต้องการสิ่งใดโฟกัสให้ชัดเจน
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
ขอทีละเรื่อง ให้สำเร็จทีละเรื่องพอสำเร็จแล้วเราเคยบนบานหรือเราเคยสัจจะสัญญาอะไรไว้แล้วก็มาทำ
อืม อือฮึอืม อืม
ตามที่เราได้รักษาสัจจะได้พูดได้คุยกับท่านเอาไว้เมื่อสำเร็จแล้ว
อืม นะครับ
อย่าลืมเวลาเราขอพรทวยเทพเทวดา
อืม อืม
สัจจะสำคัญมากครับ
สำหรับคนที่เดินทางผ่านมาที่จังหวัดตากนะครับก็แนะนำว่าอย่าลืมมาไหว้พระบรมธาตุในจังหวัดตากนั่นเองแล้วก็อย่าลืมไหว้พระทันใจด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่สามารถมาได้นะครับเอ็มเชื่อว่าเจดีย์พระธาตุเนี่ยมีแทบทุกที่ในประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้นะครับการได้บูชาพระธาตุเนี่ยถือว่าเป็นการได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยเช่นกัน
ครับ
ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดนะครับเหมาะกับการที่จะชูดวงค้ำดวงนะครับทำให้ดวงดีขึ้นนะครับดวงที่ตกต่ำจะดีขึ้นเพราะการได้ไหว้พระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะครับ
ครับ
ยันที่มีอานุภาพของปู่เพชรฉลูกันเนี่ยจะหนึ่งป้องกันพูดผีปีศาจ
อืม อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญคือเสริมหนุนดวงบารมี
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะชอบทางเลขยันคาถา
อือฮึ
คุณต้องสำเร็จยันตีคุณอยากจะเป็นโหราตั้งศาลคุณต้องสำเร็จยันตี
อืม อืม